ถามถึงงอเงินเนาะค่ะเนาะเอาคุณพี่สุรชัยเอิ้นพี่น้องลุงป้านะอากะเกงจะทำไม่ปักหมุดไว้อ๋อต้องปักหมุดเอาไว้ใช่ไหมพี่นางจ้าบ่ได้ปักหมุดคลิปทุกคลิปไม่ได้ปักหมุดไว้เลยค่ะเนาะ พี่นางแม่สะอาดบอกเพจเหรอบอกใช่ค่ะเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะแม่ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ลูกสาวเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวจ๋าจะไปปักหมุดเอาไว้นะพี่นางนะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะเนาะ พี่ไร่บุญญพรทักทายสวัสดีด้วยเนาะคุณยายดอกไม้พาม่วนบอกมาส่งกำลังใจส่งกำลังใจนะคะบอกขอบคุณค่ะเนาะคุณยายดอกไม้ทักทายสวัสดีค่ะพี่ไร่ไร่เนาะค่ะเนาะก็แวะเวียนกันเข้ามาขอบคุณค่ะพี่นฤมลด้วยจ้าเดี๋ยวจ๋าจะเข้าไปก็คงจะเข้าไปหาพี่เขาไม่ได้เพราะว่าถ้าจะเพลงทุกวันเด้อจ้าบอกขอบคุณค่ะคุณยายดอกไม้บอกว่าอ้าวตบมือหน่อยสวดสวดแน่สวดสวดแน่แต่พี่สัสิภาบอกว่าเสียงอะไรเอ่ยเนาะค่ะเนาะ พูดคุยกับจ๋าหน่อยก็ได้เนาะค่ะเนาะพี่นางรักนายบอกคลิปที่ปังใช้คลิปเล่นน้ำฝนใช่ไหมบอกใช่ค่ะพี่นางค่ะนั่นสุดีอะไรเนี่ยล่ะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ บ่าวยุทธเด้อค่ะบอกสวัสดีค่ะเนาะค่ะคุณพี่ประกอบ พี่ประนี่ <laughs> โอเคว่า <laughs> พี่สันติภาก่อนจะไปทักทายคุณแม่กัญญาด้วยนะจ๊ะคุณแม่กัญญาน่ารักมากค่ะ คุณยาพรลาดใหญ่ด้วยพี่พรค่ะมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะคุณยายดอกไม้บอกว่ามาส่งกำลังใจนะคะบอกขอบคุณมากค่ะเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากค่ะพี่พรขอบคุณค่ะเนาะพี่บุญชูกำลังรับชมจ๋าอยู่บอกสวัสดีค่ะเนาะ พี่เลยนี่บอกใช่ดีต้องไลฟ์สิเพราะว่าไปหาเพื่อนไม่ได้แล้วเนี่ย เครียดอยู่ก็เลยโทรหาแม่หงบอกทักทายทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณแม่หงจ้ะคุณแม่สุรินทร์ทักทายสวัสดีค่ะคุณพี่หงคำด้วยนะพี่หงคำพละสวัสดีค่ะพี่คนหาเงินเนาะบอกว่าคุณแม่สำราญว่าอย่างไรเอ่ย เนาะค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องจ๋าค่ะพุทธาคงสำศรีเด้อค่ะเด้ออยู่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดกะอยู่อุดรธานีเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆพี่เอว่าจ๋าเห็นว่าแบบ2 วันเนาะแบบว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์มันแบบ บ้าแล้วได้เงิน <laughs> ขอบคุณ พี่หงคำพระแสนด้วยจ้าขอบคุณพี่ โอ้ยหลายเนาะค่ะเนาะจ๋าจำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ คนตีมือก็ไปได้ไปห้องไหนเราเมมได้ ก็ไปมันเมมบ่ได้เลยจ้ะพี่นางบอกทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่หงคำก็บอกสวัสดีค่ะเช่นกันค่ะคุณแม่สุรินทร์บอกมาส่งกำลังใจให้แม่สุรินทร์บอกว่าค่ะเนาะคุณแม่สำราญบอกทักทายสวัสดีค่ะคุณบัวทองด้วยพี่น้ำชโยค่ะบอกว่าดีดีจ้าดีจะมาฟังครับฮ่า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 คุณปิยาบอกอ้าวเจ้าเด้ไข่ไข่ไข่ตาเจ็บปุ๊กครับครับครับประจัน ไหนลองเล่าให้จ๋าฟังนิดนึงจ๋าก็ยังไม่รู้ว่าจ๋าเก่งตรงไหนอะไรเลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะพี่เอ๋ มากค่ะจ๋าไม่ได้เก่ง เขาดันเฉยๆจ๋าไม่ได้ทำอะไรจ๋าก็ทำคลิปธรรมดาเลยจ้าพี่เอ๋จ๋าก็อยากให้แม่มีความสุขนะคะเนาะ จะร้องเพลงอะไรให้แม่ฟังก่อนนอน ทุกคืนน้องนอนกับพี่แม่ว่าแม่ถูกไหมคะลืมแล้วทีนี้มันต้องแบบเป็นเคี้ยๆไปได้แม่ถ้าดอปมันก็ลืมแล้วกัน <laughs> คุณพี่วิภาพรทักทายสวัสดีอาจจะมีเรื่องสีเว้านำเนาะค่ะเนาะหลายๆท่านให้เขามาก่อนเนาะค่ะเนาะถ้ายังบ่เขามาจ้าก็บ่มีแนวเว้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจ๋าจะพูดให้พี่น้องของพี่น้องเนาะมีแม่มีจริงๆค่ะจ๋าโดนอยู่ตอนนี้เนาะค่ะเนาะเอาคุณแม่สำราญนะบอกว่าสวัสดีค่ะก็ไม่กลัวเนาะจะได้พักผ่อนเนาะ คุณยายคะในคลิปอ่ะเราไม่ต้องตอบคอมเมนต์เราส่งแค่หัวใจให้ได้ไหมอะคะส่งเงินมาสั่นว่า น้องไอรินหรือว่าน้องขอเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะ พี่สศิภาค่ะสวัสดีด้วยค่ะเด้อจ้าก็สิขึ้นก่อนเวลาจักนิดนึงแหละเนาะค่ะเนาะว่างๆค่ะ วันนี้ว่างค่ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะทักทายล่ะค่ะตัวจริงตัวปลอมคือกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่พิมพ์สอนเนาะขอบคุณคุณแม่ชวีวันด้วยจ้าเนาะพี่พิมพ์สอนบอกว่าส่งกับผ่านไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามาเป็นกำลังใจให้จ๋าอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะพี่ดอกไม้ค่ะทักทายสวัสดีค่ะคุณยายมีสายด้วยคุณแม่สำราญค่ะจ๋าได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่นางเด้อไว้แน่ดอกค่ะเด้อจ้าอาจีพอพี่นางขึ้นห้องเนาะจ้าว่าสิแท็กไปหาพูดคุยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณนางรักนายทักทายค่ะวสันค่ะขอบคุณหลายๆจ้าเนาะพอดีจ้า คุยกับพี่นางอยู่นะคะพี่บีค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณคุณแม่บุญมีขอบคุณคุณพี่ฟ้าหลังฝนพี่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยคุณแม่บุญมีสวัสดีทักทายรอบห้องเลยค่ะพี่นางรักนายประมาณ2 กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของพี่สิมีไออุ่น เยอะไปเนาะค่ะเนาะโดยบล็อกไม่จ๋าตอบคอมเมนต์แต่ว่าส่งหัวใจได้ ว่าอย่างไร เอาว่าอะไรคะมีอะไรเอ่ยคุณพี่ปิยะว่าอย่างไรคุณแม่สุรินทร์ผ่องใสบอกครับยายไอรินครับวสันต์นะไม่เป็นไรค่ะขอให้พี่ๆเฮงๆปังๆนะคะเฮงๆปังๆเหมือนจ๋าตอนนี้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะขอให้คลิปแตกแสนก็แล้วกันแตกล้านไปเลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับมื้อนี้จ๋าเอ่ยค่ะว่า bye bye see you again เรียบร้อยนิดนึงเนาะค่ะเนาะ <coughs> กินข้าวแล้วยังล่ะคะกินข้าวหรือยังพี่พิมพ์สอน คุณแม่ชวีค่ะเด้อจ้าจะเป็นคนอย่างนั้นจริงๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็จ้าจะเข้าไปจ้าจะไปตอบคอมเมนต์จ้าก็ออกครบแล้วหนึ่ง สายเลยนี่บอกใช่ดีต้องไลฟ์สิเพราะว่าไปหาเพื่อนไม่ได้แล้วเนี่ย เครียดอยู่ก็เลยโทรหาแม่หงบอกทักทายในห้องพี่เขาน่ะสุดแสนเนาะค่ะเนาะ พี่ อะไรนะจ๋าอ่านไม่ออกแล้วสุรมนนะน่าจะอยู่กับจ๋านี่แหละค่ะเนาะเห็นโปรไฟล์ขึ้นมายินดีต้อนรับด้วยพี่เด้อมาพูดคุยทักทายกันได้จ้ะเนาะ ไม่กลัวเนาะจะได้พักผ่อนเนาะ คุณยายคะในคลิปอ่ะเราไม่ต้องตอบคอมเมนต์เราส่งแค่หัวใจให้ได้ไหมอะคะส่งพี่บีบีขอตัวก่อนนะคะจะแวะไปบ้านเพื่อนค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะเนาะ พี่เยาวดีบอกว่าใช่ไหมคะ พี่เยาวดีเนาะบอกว่าค่ะ ป้าทองสืบมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องเลยนะคะพี่สาครสวัสดีค่ะแม่นุ้ยแฟน ลุ้นจ๋าอยู่2 วันเนาะค่ะเนาะเจอจริงค่ะ พี่โดนบอกดีใจด้วยนะน้องจ๋าขอบคุณค่ะเนาะ คุณแม่ค่ะค่ะเนาะขอบคุณค่ะคุณยายมีสายค่ะบอกว่าพี่เอประจักษ์โกบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนาะค่ะสุรชัยเนาะค่ะเนาะ คุณสุรชัย สวัสดีเช่นกันจ้าเจ๊ปุกบอกว่าถามถึงน้องน้องของเงินค่ะเนาะถูกแล้วครับว่าสั่น ขอบคุณมากค่ะเนาะค่ะเนาะจ้ายานอ่านพิษนะคะเดี๋ยวพี่คมสันสิวหน่อยใจว่าอ้าวพรด้วยจ้าขอบคุณมากๆค่ะเนาะพี่สัจิภาใจอย่าเล่นนะคะอย่าทำจริงนะอย่าทำจริงนะพี่อย่านะพี่สัจิภาเป็นคนบอกจ้าเองเนาะบอกว่าขอตัวก่อนนะจ้าน้องจ้าเอาตัวไปเอาเสื้อไว้นี่นะคะเอาเสื้อผ้าไว้กับจ้ามันเม้มไปมันก็บอกว่าไม่ได้มันโดนบล็อกคุณใช้ฟิวเจอร์เยอะไปแล้วเนาะค่ะเนาะมันบอก โพสคลิป มีเม้มใต้คลิปเราเองยุ้ยแฟนเพจบอกสวัสดีค่ะเนาะพี่น้ำชัยโยบอกขอกอดด้วยจ้ากอดแน่นๆเนาะค่ะนะกอดเนาะคุณดอกไม้ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้จ๋าค่ะเพจให้จ๋ามีมือนีได้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อจ๋าก็คิดถึงคุณยายดอกไม้ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายบัวทองค่ะเนาะคุณยายดอกไม้ค่ะไปวิ่งผ่านนายนะคะเนาะค่ะเนาะ ทำคลิปก็ขอให้แตกล้านแตกแสนไปเลยนะคะอย่าแตกร้อยเหมือนจ๋านะคะนะคะ <laughs> เราจ๋าได้ค่ะเด้อมื้อนี้ใส่เสื้อแบบธรรมดาสบายๆเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ของจ๋าด้วยค่ะเด้อพุทธาคงสำสีโดนเหมือนจ๋าไหมคุณยายคะมีคนโดนเหมือนจ๋าหรือเปล่า อย่างไร ใช่ค่ะใช่ค่ะปลูกหัวเราะกิ๊ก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 ให้กำลังใจจ้าขอบคุณค่ะแท็กชื่อไทยด้วยเด้อจ้าเด้อจ้าอ่านไม่ค่อยจะออก ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังหำฮอน ใจดวงนี้รับคือเก่าล่ะค่ะเนาะจ้าคือเก่าคุณพี่ปิยะเป็นอย่างไรบ้างเนาะค่ะเนาะหลังๆจ้าบ่ได้เข้าไปหาเนาะค่ะเนาะทำธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างงงไปหมดแล้วท่านพี่วันเพ็ญค่ะบอกว่า กวีรีสอร์ทสวัสดีครับ <laughs> พี่จ๋าก็อยากให้แม่มีความสุขนะคะเนาะ จะร้องเพลงอะไรให้แม่ฟังก่อนนอน ทุกคืนน้องนอนกับพี่หลายๆเด้อจ้าก็คือขอประกาศไว้ว่าจ้าสิส่งแค่หัวใจเนาะค่ะเนาะส่งเฉพาะหัวใจให้ก็แล้วกันยายตาแปดสี